โรงงานกันมา ไปทำงานโรงงานกันมา ไปทำงานโรงงานกันมา ไปบางกอกจะไปที่ไหน ที่โรงงาน งานดีๆรออยู่มากมาย ที่โรงงาน เราจะได้อยู่ดีกินดี บริโภคสินค้าก็ฟรี ชีวิตเราคงแสนสุขี
อยากไปเป็นสาวโรงงาน
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในวิดีโอสาวโรงงานนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอกันเรื่องของการจัดบริการในสถานประกอบการนะครับ เอาละผมว่าทุกคนคงพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย การจัดบริการในสถานประกอบการ เรามาดูวัตถุประสงค์ของการจัดบริการสุขภาพในสถานประกอบการกันเลยดีกว่า 1 นะครับ ส่งเสริมและดำรงไว้ซึ่งการมีสุขภาพที่ดีของคนทำงานทุกอาชีพ ทั้งร่างกายจิตใจและสังคมนะครับ ข้อ 2 ป้องกันการเกิดความผิดปกติ หรือผลเสียต่อสุขภาพของคนทำงานที่มีสาเหตุเกี่ยวเนื่องกับการทำงาน 3. ปกป้องคุ้มครองคนทำงานไม่ให้เสี่ยงต่ออันตรายจากการทำงานที่มีผลเสียต่อสุขภาพ 4. จัดให้คนทำงานที่เหมาะสมกับความสามารถและสภาพของร่างกายและจิตใจ 5. ปรับงานให้เข้ากับคนและปรับคนให้เข้ากับงาน เป็นการปรับสภาพของงานและของคนให้สามารถทำงานได้อย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงสภาพทางสรีรวิทยาให้มากที่สุด 6. ส่งเสริมดำรงไว้ซึ่งสุขภาพและความสามารถในการทำงานของคนทำงาน 7. การปรับปรุงแก้ไขสิ่งแวดล้อมในการทำงาน และลักษณะงานที่ก่อให้เกิดความปลอดภัยและสุขภาพที่ดี 8. พัฒนาการจัดระบบงานและวัฒนธรรมในการทำงาน ที่จะส่งเสริมให้เกิดสุขภาพดีและความปลอดภัยในการทำงาน อันจะช่วยส่งเสริมให้เกิดบรรยากาศทางสังคมในเชิงบวก เกิดความราบรื่นในการทำงานร่วมกัน และทำให้สถานประกอบการได้ผลผลิตยิ่งขึ้น เอาละครับ เรามาดูในเรื่องของกฎหมายกันเลยนะครับ กฎหมายเนี่ยจะมี 4 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน กฎหมายความคุ้มครองแรงงาน กฎหมายแรงงานสัมพันธ์ กฎหมายรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะครับ ซึ่งกฎหมายความปลอดภัยในการทำงานจะแบ่งเป็น 3 หมวดด้วยกัน หมวดที่ 1 ความร้อน หมวดที่ 2 แสงสว่าง หมวดที่ 3 เสียงนะครับ ส่วนของความร้อนจะแบ่งงานเป็น 3 ลักษณะด้วยกันก็คืองานเบา งานปานกลาง แล้วก็งานหนัก ซึ่งห้ามให้อุณหภูมิเกินมาตรฐานของงานในแต่ละระดับด้วยนะครับ ซึ่งงานเบาเนี่ยจะอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียส งานปานกลางจะอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียส และงานหนักจะอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียสนะครับ แสงสว่าง นายจ้างจะต้องจัดสถานประกอบการให้มีความเข้มของแสงสว่างไม่ต่ำกว่าที่กำหนดไว้ตามมาตรฐานนะครับ เสียง นายจ้างจะต้องควบคุมระดับเสียงให้อยู่ในค่ามาตรฐานให้ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากควบคุมไม่ได้เนี่ย หรือในบริเวณสถานประกอบการที่มีระดับเสียงกระทบ หรือว่าเสียงกระแทกเกิน 140 เดซิเบลนะครับ นายจ้างจะต้องให้ลูกจ้างหยุดทำงานจนกว่าจะได้ปรับปรุงและแก้ไขระดับเสียงให้ได้นะครับ ไหนๆเราก็มาพูดกันถึงเรื่องลาแล้วนะครับ เรามาดูของลากิจกันบ้างดีกว่า ลากิจเนี่ยจะสามารถลาได้อย่างน้อย 3 วันต่อปีนะครับ ส่วนลาคลอดเนี่ยจะสามารถลาได้ไม่เกิน 98 วันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกฎหมายความคุ้มครองแรงงานนะครับ จะเป็นหมวดที่ 3 การใช้แรงงานหญิงนะครับ แล้วก็หมวดที่ 4 การใช้แรงงานเด็กนะครับ ในการจ้างแรงงานหญิงนะครับ ผมก็จะขอพูดเป็นบางประเด็นก็พอนะครับ ซึ่งที่เห็นกันชัดๆก็คือในการจ้างแรงงานหญิงที่เป็นสตรีมีครรภ์เนี่ยจะไม่ให้ทำงานในช่วงก่อน 6 โมงเช้าและหลัง 4 ทุ่มนะครับ บวกถึงการทำงาน OT นอกเวลาด้วยนะครับ จากนี้สตรีมีครรภ์ยังห้ามยกแบกหามลากของที่มีน้ำหนักเกินกว่า 15 กิโลกรัมด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของเด็กนะครับ ก็เด็กเนี่ยห้ามได้เลยครับ ห้ามจ้างเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีในการใช้แรงงานนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโรคจากการทำงานบ้างนะครับ ในการทำงานที่โรงงานเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีโรคหลากหลายแบบหลากหลายอาการนะครับ เช่นนะครับ โรคที่เกิดจากสารพิษ โรคที่เกิดจากสารชีวภาพ โรคที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อโครงสร้างกระดูกการทำงานของร่างกาย หรือว่าโรคที่เกิดจากทางกายภาพนะครับ แล้วก็โรคที่เกิดจากสารพิษนะครับ ส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของโรคปอดซะส่วนใหญ่นะครับ เมื่อเราทำงานมันก็จะต้องหายใจแล้วก็สูดอากาศที่เป็นพิษเข้าไป เป็นสารพิษเข้าไปเรื่อยๆอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ เช่นโรคปอดฝุ่นเหล็กนะครับ โรคปอดฝุ่นทราย โรคปอดอุดตัน พังผืดในปอดนะครับ แล้วก็โรคพิษจากสารทั้งหลายนะครับ และยังมีโรคที่เกิดจากสารประหลอดนะครับ เรียกว่าโรคมินามาตะนะครับ ก็จะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเรื่องของเดินเซปวดตามข้อไตอักเสบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคที่เกิดจากสารพิษแคดเมียมนะครับ คือโรคอิไตอิไตนะครับ จะมีอาการปอดอักเสบ กระดูกเปราะง่ายบริเวณเหงือกมีวงแหวนนะครับ ก็ถ้ากินอาหารที่มีสารปนเปื้อนจะเป็นส่วนใหญ่เป็นสารพิษนะครับ ต่อไปเราก็มาดูโรคที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อแล้วก็โครงกระดูกของการทำงานของร่างกายนะครับ ก็คือโรคปวดหลังเนี่ยเป็นโรคยอดฮิตเลยครับ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เป็นได้หมดแหละครับ สังเกตดูดีๆว่าปัจจุบันเราเองก็เริ่มเป็นกันแล้ว ซึ่งในการทำงานโรงงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ยากนะครับที่จะไม่ให้ปวดหลัง เนื่องจากว่าเราต้องยกของหนักเป็นเวลานานๆ หรือว่าทำอะไรก็ตามที่ต้องใช้กล้ามเนื้อใช้ร่างกายเป็นอย่างมากนะครับ นอกจากการปวดหลังแล้วยังมีในเรื่องของผิวหนังอักเสบนะครับ ผิวผื่นแดงคันนะครับ แล้วก็เรื่องมะเร็งผิวหนังนะครับ และทีนี้ในเรื่องของกายภาพ ในเรื่องโรคของประสาทหูเสื่อม ประสาทตาเสื่อม อ่อนเพลีย อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้กับการทำงานในโรงงาน หรือว่าการทำงานในสถานประกอบการต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ 5 สนะครับ ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ
ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูกิจกรรม 5 สสู่ความปลอดภัยกันนะคะ สถานที่ทำงานใดนะคะ ที่ดำเนินกิจกรรม 5 สจะมีความปลอดภัยกว่าค่ะ และมีการผลิตที่ดีกว่า รวมทั้งยังทำให้สถานที่ทำงานนะคะน่าอยู่ น่าดูและสะดวกสบายขึ้นค่ะ ซึ่งการดำเนินกิจกรรม 5 สนะคะ สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ สแรกนะคะ สะสางค่ะ แยกรายการสิ่งของที่จำเป็นและไม่จำเป็น ทิ้งสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะสที่2นะคะ สะดวกค่ะ เก็บเครื่องมืออุปกรณ์ไว้ในที่ที่ใช้ได้สะดวก และเก็บในที่ที่ปลอดภัยค่ะสที่3นะคะ สะอาดค่ะ จัดระเบียบการดูแลความสะอาดของสถานที่ทำงานค่ะสที่4นะคะ สุขลักษณะค่ะ ดูแลเสื้อผ้าและรักษาสภาพสถานที่ทำงานให้สะอาดเรียบร้อย อย่าปล่อยให้สกปรกรุงรังค่ะสสุดท้ายนะคะ สร้างนิสัยค่ะ ก็คือปฏิบัติ4สข้างต้นจนเป็นนิสัยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องแต่งกายให้เรียบร้อย รัดกุม ไม่ขาดหรือมีส่วนยื่นห้อยค่ะ และปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยของงานนั้นๆค่ะ พนักงานที่ทำการเชื่อมโลหะนะคะ ต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันดวงตาและอุปกรณ์ป้องกันอันตรายค่ะ ระวังอย่าให้เถ้าหรือประกายไฟจากการเชื่อมสัมผัสวัตถุติดไฟ ต้องระวังในการตัดหรือเชื่อมโลหะในบริเวณที่อยู่เหนือศีรษะ สวมใส่เครื่องป้องกันและใช้เครื่องมืออย่างถูกต้องและเหมาะสมกับงานค่ะ อย่าวางเครื่องมือและวัสดุอื่นๆในตำแหน่งที่อาจจะตกลงมาได้
เพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่าลืมสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันทุกครั้งด้วยนะครับ
ก่อนขึ้นลงบันไดนะคะ ควรสังเกตสิ่งที่จะก่อให้เกิดอันตรายขึ้นได้ค่ะ และหากบันไดมีแสงสว่างไม่เพียงพอ หรือบันไดเกิดชำรุดให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อทำการแก้ไขปรับปรุงให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ การยกสิ่งของหรือเคลื่อนย้ายสิ่งของใดๆนะคะ จะต้องรู้จักวิธีที่ถูกต้องค่ะ หากทำไม่ถูกวิธีนะคะ อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ซึ่งการยกของหนักตามมาตรฐานนะคะ มีการแบ่งประเภทไว้ดังนี้ค่ะ พนักงานชายนะคะ ต้องยกของหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัม และพนักงานหญิงนะคะ ต้องยกของหนักไม่เกิน 25 กิโลกรัมค่ะ ทั้งชายและหญิงนะคะ หากต้องยกของหนักเกินที่กำหนดนะคะ จะต้องหาคนช่วยหรือต้องใช้เครื่องทุ่นแรงในการช่วยยกค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องความปลอดภัย แล้วก็การจัดบริการทางสุขภาพของสถานประกอบการนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ